หยิ่นทำลายวออีกแล้ว
อ้าว
เป็นแผลที่ข้อมือ
จริงเหรอ <coughs> เนี่ยเหรอ
ข้อนี้เหรอ
เออแกไปทำอะไรหยิ่นแกทำอะไรมันเกิดขึ้นค่ะ
ทำไมทำอะไรกันอ่ะ
ผมทำอะไรวะเนี่ย
จะให้พูดไหม
เอ้ยเอ้ยก็จะร้องไห้อีกแล้ว
หรือจะให้เป็นคนพูดเอง
เอาดีๆมันคืออะไรไปทำอะไรกันอะ
อ่าพูดออกมาพูดออกมา
ฮะ
พูดออกมาพูดออกมา
ไม่อยากให้พูดเอง
ผมจำไม่ได้
<laughs> เธอทำอะไรไม่ได้จำอะไรไม่ได้เลยเหรอ
แต่อันนี้อะไรกันเนี่ย
จะให้พูด
ไปทำอะไรกันมา
แกทำอะไร
ฮะ
ทำไมแขนเป็นแผลอะ
เกา
เอ้า
แล้วเวลาแฟนคลับเขาบอกว่าให้ฉันพูดเรื่องแกกับหยิ่นน่ะแกจะให้ฉันพูดเรื่องอะไร อุ๊ยเนี่ยมีแต่คนพูดเรื่องหอมแก้มทั้งคืนเอ้ยเธอมีรู้เฮ้ย
ว้าย
เอาอย่างเงี้ย
โอ้ยมีหลักฐานเหรอ
ถ้าเมื่อกี้หยิ่นมันพูดว่า fake news ตอนนี้เรามีหลักฐานทุกคนอยากดูไหมล่ะ โอ๊ย เราภาพไม่โฟกัสสุด
แรงมาก
วิดีโอ
ๆงั้นขอดูเป็นวิดีโอได้ไหม
เป็นกำจังหวะกำลังพุ่งเข้า ไม่ได้
ขอเป็น Exclusive วิดีโอได้ไหม
ไม่ได้ให้ดูแค่นั้นแหละ
จบละ เราเห็นเขาหอมแก้มกันประมาณ100 ครั้ง
จบ
อะไรพูดอย่างนี้ดีกว่า คนอาจจะคิดว่าหอมแก้มกันแต่ว่า ชาวฝรั่งเศสเขาก็ทักทายกันอย่างนี้
อ่า